อยู่กับ The G L Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะเล่น MINECRAFT Survival หนึ่งจุดสิบเก้า กันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันนะครับ งั้นเดี๋ยว กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะสร้างบ้านเล็กๆหรือใหญ่ๆดีนะ เพราะว่าอาจจะต้องย้ายไปอีกไบโอม วันนี้โดโดกันไม่ได้มาด้วยนะครับ ห่างกันห้าบล็อกนะครับ แต่ต้องไปเอาไม้เพิ่ม เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ ขอเร่งสปีดของคลิปเลยนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้หิมะก็ตกแล้วนะครับ ไม้ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อ เดี๋ยวเราสร้างบ้านหลังเล็กๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวสร้างสองชั้นดีกว่าไหม งั้นเดี๋ยวเราสร้างสองชั้นกันดีกว่านะครับ งั้นเดี๋ยวข้ามไปตอนที่บ้านเสร็จเลยนะครับ ครับตอนนี้ของบ้านก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสร้างตัวบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ cobblestone สำหรับชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวใช้กองนี้กันดีกว่า เดี๋ยวขอเร่งสปีดของคลิปนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้บ้านก็เสร็จชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาที่ปักท็อตกันก่อน เลื่อนมาเป็นตรงนี้ ก็นะครับ ตอนนี้ชั้นแรกก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ทำหน้าต่าง เดี๋ยวเราสร้างชั้นต่อไปกันเลยนะครับ ชั้นต่อไปทางขึ้นจะทำเป็นแบบ บันไดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวคาบบันไดก่อนนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราคราฟสแลบกันนะครับ เพื่อปูหลังคานะครับ เพราะบ้านมันค่อนข้าง เล็กนะครับ เดี๋ยวเราก็เลยต้องคราฟสแลบปูหลังคา ตอนนี้นะครับก็เสร็จชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยว สแลบนี่เหมือนจะคราฟมาเกินด้วย เดี๋ยวใส่ไปในกล่องก่อน ก็นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนตัดไม้มาเพิ่มเสร็จเลยนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไม้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว สร้างชั้นต่อไปกันเลยนะครับ ชั้นล่างจะเอาเป็นห้องเก็บของนะครับ หรือไม่ก็ห้อง ข้างบนจะทำเป็นห้องนอนนะครับ ตกแต่งเป็นห้องนอนเลย อ๋อ ลืมปูพื้นก็ว่าขาดอะไร เดี๋ยวปูพื้นกันก่อน ชั้นล่างจะปูพื้นด้วย cobblestone นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าถ้าโดโดกันเขามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะ ย้าย ที่ตั้งใหม่นะครับ แต่ที่เราสร้างบ้านตรงนี้ก็เผื่อตายนะครับ จะได้ไม่ต้องไปไหนไกล เผื่อตายแล้วเกิดตอนมืดก็คือ เกิดมาเข้าบ้านนี้ก็คือปลอดภัยเลยนะครับ เอ๊ะ ลืมทำรูหน้าต่างไว้เลยนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นะครับ อี พี หน้าถ้าไม่ได้ ย้ายไบโอมก็ฟาร์มแร่ เดี๋ยวเข้าถ้ำนั้นกันนะครับ ก็นะครับ ชั้นนี้ก็เสร็จแล้ว เหลือแค่สร้างหลังคานะครับ เดี๋ยวหลังคาเราจะทำจาก อืม คอบเบิลสโตนนะครับ เอาดินมา เพื่อเป็นการ ที่ประหยัดเวลานะครับ เดี๋ยว ขอเร่งสปีดของคลิปเลยนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ